ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะลองดูมุมนี้กันแหย่เข้าไปนะปลามันก็น่ามีเลย แม่งกัดยากชิบหายตามหลักมันไม่น่ายากขนาดนี้นะเอา น้ำนี่น้อยน่าซัดง่ายๆ มันไม่กัดเนี่ย โอ้ยไม่ถึง ดู ลองเจอกระดี่นะ เนี่ยมันก็อยู่ข้างคงข้างป่านะป่า มันเป็นไรมันไม่กัดเหยื่อ กัดทิ้ง อุ้ย โอ้ตัวเท่านี้เหรอน่าเกลียดมากอะ <laughs> ดูปลาดิเฮ้ยเอาทำเค็มปลาตัวแรกห้ามปล่อย ยักษ์ยางครับผม <laughs> โคตรน่ารักเลย ปลาตัวแรกครับผมโอ้โหหัวจะปวดเฮ้ยใหญ่ๆนะเจ๋งเล่นมาเยอะแล้วนี่ต้องเก็บตัวเท่านี้ดูวิทยังไงให้มันติดสุดยอดมากครับผมยักษ์ยางโอเคครับผม <laughs> สุดยอดมากครับ